ตั้งใจมาเยี่ยมพุทธบุตร ลูกหลานบ้านบัวเทียม โรงเรียนบัวเทียม พร้อมทั้งคณะครูอาจารย์ ด้วยจิตเมตตาปรารถนาดียิ่ง บางคนอาจจะยังไม่รู้จักพระอาจารย์ พ่อแม่ของเราอาจจะเป็นเพื่อนเล่นพระอาจารย์ก็ได้ พระอาจารย์คิดถึงคุณของที่นี่ ครั้งหนึ่งก็เคยมาเป็นนักเรียนเหมือนเรา ในเย็นวันศุกร์จะมีพระอาจารย์มาสอนให้นั่งสมาธิ รู้สึกว่าถ้านั่งสมาธิแล้วเทวดาจะคุ้มครอง แล้วก็สวดบทอิติปิโสได้ที่นี่ อิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน ถ้าใครสวดได้จะเป็นมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ติดตามตัวไปในทุกที่ จนได้บวชปฏิบัติมาถึงทุกวันนี้มีความซาบซึ้งในพระธรรม ก็เพราะจุดเริ่มต้นคือที่นี่ วันนี้มาเป็นตัวแทนแห่งพระพุทธศาสนา เป็นตัวแทนแห่งความดี หยิบยื่นให้ รู้จักไม่รู้จักก็ตาม ทุกคนที่นี่นักเรียนถึงครูบาอาจารย์ เรามีบุญสัมพันธ์กัน ไม่งั้นไม่ได้มาพบมาเจอกัน แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่พระอาจารย์จะหยิบยื่นให้ แต่ก็ออกมาจากหัวใจอันบริสุทธิ์ปรารถนาให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี ถึงโรงเรียนเราจะไม่ใหญ่โต แต่ความดีสามารถที่จะใหญ่โตเติบโตได้ ถ้านักเรียนเป็นคนดี ครูอาจารย์ก็จะมีความภูมิใจประทับใจ อยู่ตั้งไกลมาสอนพวกเรา ปรารถนาให้นักเรียนเป็นคนดี วันนี้มาฝึกการให้ พระอาจารย์จะมามอบให้เป็นแบบอย่าง และเราทั้งหลายก็ต้องเป็นคนที่มอบให้กับพี่กับน้องพี่ป้าน้าอาแม้แต่บุคคลอื่น ถ้าเราเป็นผู้ให้จะมีความสุขเบาสบาย ยิ่งกว่าเป็นผู้รับ บุคคลใดเป็นผู้ให้เป็นผู้แจกทาน จะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าเราอยากให้เทวดารักจงเป็นผู้ให้ผู้แบ่งปัน และเป็นคนดีสีงาม วันนี้ดีใจปลื้มใจทุกๆคน คือตัวแทนของพระพุทธศาสนา คือคนดีของพ่อแม่ แม้ที่สุด ขอให้เราเป็นคนดีของตัวเอง พอจะเป็นได้ไหม เป็นคนดีแก่ตัวเองนะลูกนะ เป็นคนดีของคุณครู เป็นคนดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของพระอาจารย์ อนุโมทนา รับพร อธิษฐานในใจหนึ่งข้อ ครูอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน วันนี้พระอาจารย์จะให้พรถึงความสำเร็จหนึ่งข้อ คิดในใจสามรอบ ปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความมุ่งมั่นนั้นจงสำเร็จ คิดในใจ ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐานบารมีว่า อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว จงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวงของท่านจงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป โรคทั้งปวงของท่านจงหาย อันตรายอย่าได้มีแก่ท่าน ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน ธรรมสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุ สัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน เหล่าเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ขอความสวัสดี ความโชคดี ความสำเร็จทั้งหลาย จงมีแด่ท่านตลอดกาลชั้นนั้นทุกเมื่อเทอญ